เลือกตั้งมีด้วย
วันนี้คุณชูวิทย์ก็นำเป็นอะไรนะฮะเป็นเข็มกลัดนะท่านผู้ชม
เป็น
นี่เป็นเข็มกลัดและสติกเกอร์นะนี่มาแล้วสติกเกอร์เนี่ย
สติกเกอร์
ป๋าจะมีสติกเกอร์เวอร์ชันใหม่ๆไหม
เวอร์ชันใหม่มีแล้วอันนี้เอาใหม่ไหม
ป๋ามีเวอร์ชันใหม่ด้วยนะท่านผู้ชม
เวอร์ชันใหม่อ๋อนี่เวอร์ชันเฮ้ยมึงไม่เอาเวอร์ชันใหม่มาวะ
เดี๋ยวคุณชูวิทย์ก็จะแจกเจ้าที่ตำรวจนะท่านผู้ชม
ต้านยาเสพติด ไม่มีอะไรนะครับขออนุญาต นะครับ ผมเข้าใจว่าทุกครอบครัวไม่อยากให้ ใกล้ชิดกับยาเสพติด
ตอนนี้พี่ไป
สติ๊กเกอร์ผมเป็นสติ๊กเกอร์ด้วยศรัทธาไม่มีอะไรครับ นะครับเราเข้าใจว่าตอนนี้กฎหมายมันเทาๆอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถที่จะไปจับกุมอะไรได้ชัดเจนขออนุญาตนะครับ ไหนๆก็มาแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณชูวิทย์ก็มีการมอบนะเป็นสติกเกอร์แล้วก็เข็มกลัดนะท่านผู้ชมฮะ